ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นเธอเติบโต ที่ได้เห็นเธอก้าวออกมาจากความคิดเดิมๆ ที่เธอเคยยึดติดและผูกพันมาก่อน ทุกก้าวที่เธอเดินออกมา คือการเลือกของเธอเอง และนั่นทำให้เธอมีพลัง มีความเข้มแข็ง และมีความงดงามในแบบของเธอเอง บางครั้งเราอาจลังเลหรือสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะคุ้มค่าไหม แต่เธอทำได้แล้วนะ เธอกำลังสร้างเส้นทางที่เป็นของเธอเอง ฉันขอเป็นกำลังใจให้เธอในทุกย่างก้าว ขอให้เธอพบความสุข ความสงบ และพบตัวเองในทุกความท้าทาย จำไว้เสมอ การเลือกทางเดินของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอทำได้แล้ว และเธอมีคุณค่าในทุกการก้าวเดินของตัวเอง